มาดูปัญหาความรุนแรงในครอบครัวกันบ้างนะคะ แล้วส่วนใหญ่คนที่ถูกกระทำเนี่ยก็จะเป็นเป็นภรรยาเป็นแฟนสาวเนี่ยนะคะแล้วเขามีตัวเลขเมื่อประมาณสักปี
อืม ครับ
สอง ปีที่เขาไปสำรวจมาว่าผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อถูกกระทำความรุนแรงอะไรต่างๆ เฉลี่ยเนี่ยเจ็ดคนต่อวัน
โอ้โฮ
นี่คือแค่เขาไปสำรวจมานะนั่นหมายความว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
แล้วถ้าไปสำรวจตัวเลขมาเนี่ยคนที่ต้องเข้าไปบำบัดรักษาไปแจ้งความร้องทุกข์ปีหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
สามหมื่น กว่าคน
อืม
อันนี้คือเฉพาะตัวเลขที่สำรวจมาได้ นั่นแปลว่าผู้หญิงเรายังถูกทำร้ายยังตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงอยู่อีกมากนะคะ อย่างในกรณีล่าสุดเนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะเข้าไปร้องทุกข์กับทางตำรวจว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มค่ะ พฤติกรรมเนี่ยเสพยาเสพติดเล่นการพนัน แล้วก็ชอบทำร้ายร่างกาย จนสุดท้ายเธอทนไม่ไหว ขอเลิกไปแจ้งความให้ข้อมูลกับตำรวจ แล้วฝ่ายชายรู้ก็ยิ่งตามรังควานข่มขู่คุกคามอยู่ตลอดเวลา
อื้อฮือ
อันนี้ต้องยอมรับว่า
ครับ
เป็นปัญหาที่เราเจอกันบ่อยมากนะคะสำหรับการตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในลักษณะแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วคนที่พาเหยื่อรายนี้เข้าไปพบปะกับทางเจ้าหน้าที่ก็คือในกันจอมพลังค่ะ กันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชนะคะ พาหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายพร้อมกับลูกวัย สิบสอง ปี เข้าไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ บอกว่าหญิงสาวรายนี้เนี่ยถูกนายเต้ยซึ่งเป็นอดีตแฟนเข้ามาข่มขู่คุกคามค่ะ ผู้เสียหายเป็นแม่ไม้ลูกติดยอมรับนะคะว่าอยู่กับนายเต้ยเนี่ยมาหลายปี หลังจากที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยถึงจะทราบว่าตัวนายเต้ยแฟนหนุ่มอดีตแฟนหนุ่มเนี่ยนะคะมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด แล้วก็มักจะทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งจนสุดท้ายเธอเนี่ยทนไม่ไหว ก็เลยพยายามขอเลิก แล้วก็พยายามหลบหนีไปหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ จนเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้วก็ไปเช่าอยู่ไปเช่าคอนโดอยู่กับลูก ก็ยังถูกตามมารังควานอีกก็เลยตัดสินใจเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องที่นายเต้ยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดแล้วก็การพนัน ทีนี้นายเต้ยไปรู้ค่ะว่าเธอให้ข้อมูลเหล่านี้กับทางตำรวจ ก็เลยยิ่งไม่พอใจมาดักข่มขู่คุกคามอยู่ตลอดเวลา การจอมพลังเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ต้องพาผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้ช่วยเหลือด้านคดีก็เพราะว่าตำรวจในพื้นที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือได้ แล้วขณะเดียวกันก็ประสานไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อจัดสถานที่พักให้กับผู้เสียหายแล้วค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในฐานะผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัว